สวัสดีครับผมบอมคนป่านะครับวันนี้เรากดเจอกิจแบดบัตด้วยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ที่ชื่นชอบการเล่นโซโล่เช่นเดียวผมนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้นี่คือเกมตามยับยับเลยนะครับแถมตึงจัดด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับในทีมนี้น่ารำคาญจะจัดด้วยนะครับก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ไอ ดี เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับได้มาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอ้เกมนี้เจอกิจแบดบัตด้วยนะครับ ก็คนที่เล่น mage นะครับเป็นคนที่สี่ก็คือจะเป็นที่ใช้ชื่อว่าสปิริตโตโร่นะครับก็จะเป็นกิจแบดบัตนะครับซึ่งผมเคย เอ่อเจอเขามาทิ้งแล้วนะครับในช่วง คอนยี่สิบกว่าดาวนะครับตอนนี้เนี่ย ก็ ผมอยู่ที่คอนแปดดาวนะครับ ในตอนนี้เนี่ยดาวมันถูกเปิดมาอย่างนี้เนี่ยเขาปล่อยไฮยาเตะมาแล้ว แล้วก็แบนเอลสูด้วยเพราะงั้นน่าเล่นไฮยาเตะนะแต่ว่า carry ทีมเราไม่ได้เลือกนะครับ ไม่เลือกมาก็กลายว่าทางไฮยาเตะเนี่ย ถูกทีมนู้นได้ไปนะครับแล้วก็ซุปเนี่ยลำบากแล้วเพราะว่าเจอไฮยาเตะนะครับ แล้วก็เจออิลูเมียด้วย แล้วก็ carry มีการขอนะครับขอแลก mage กับกิจนะครับแต่ว่ากิจเหมือนจะไม่ให้นะครับ
I am the defender of this realm.
ก็ตาม อารมณ์คนเล่นโซโล่บ่อยนะครับจับได้เลนไหนก็เล่นเลนนั้นนะครับไม่ค่อยขอแลกเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ทางนู้นหยิบโอเมนขึ้นมานะครับโอเมนในเกมนี้นี่เล่นยากไปหรือเปล่าครับ แต่จุดประสงค์ในตอนนี้นะผมว่านะการหยิบโอเมนขึ้นมาเนี่ยเพื่อเอามาชนกับซุปนะครับถ้าหากโอเมนชนกับซุปนี่โอเมนนี่กดซุปได้แน่ๆครับซุปเล่นยากมากแล้วก็มีการหยิบเวเลขึ้นมาครับอันนี้บอกเลยว่าเป็น counter draft ที่เถื่อนจัดๆนะครับคือในตอนเนี้ยซุปนะแพ้ทางฝั่งเวเลสโอเมนไฮยาเตะนะครับแพ้ไปสามแล้วอิลูเมียจริงๆก็สามารถใช้ซุปซุปได้ดีนะเพราะว่ามันสามารถขัดไม่ให้ซุปมันลอยได้นะครับแล้วก็ถ้าหากซุปแพ้ตัวไหนเนี่ยเทนก็แพ้ตัวนั้นแหละ <laughs> นะครับแต่ว่าไม่ค่อยแพ้โอเมนหนักเท่าไหร่สับเทนนะครับในตอนนี้เนี่ย เท่ากับว่าซุปกับผมเนี่ยเล่นลำบากแล้วแล้วก็ส่วนแอนเนตเนี่ยมันไม่แพ้ตัวไหนอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วก็ทีนี้ปัญหาคือยอนยอนนี่อยู่ที่ดวงแล้วล่ะ <laughs> นะครับเกมนี้อยู่ที่ดวงแล้วล่ะถ้าหากยอนเนี่ยยืนยิงนะก็อาจจะโดนอิลูเมียตีได้เตะลำได้นะครับนาคอสเข้าได้อันนี้บอกเลยว่ายากมากนะครับแล้วก็ป่านะครับป่าเนี่ยจะมาอุดรอยรั่วของดาร์ฟสี่ตัวนี้นะครับเพราะว่าดาร์ฟสี่ตัวนี้เนี่ยไม่มี damage นะครับไม่มี damage อย่างน้อยที่สุดเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ย damage ไม่ถึงนะครับการหยิบบัตขึ้นมาเพื่ออุดรอยรั่วเรื่องของ damage ต้นเกมอย่างเดียวเลยแล้วก็ถ้าหากต้นเกมกดไม่ได้อันนี้ยาวเลยนะครับจะต้องไปลุ้น late game รอยอนเกิดอย่างเดียวเลยแต่ว่าถ้าหากต้นเกมกดได้อันนี้ก็สบายหน่อยนะครับเราอาจจะเล่น snowball ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าหากทำไม่ได้ซึ่งโอกาสทำได้คือน้อยมากนะครับเพราะว่า damage ไม่มีก็ต้องหวังพึ่งกันในเกมของทาง Butterfly นะครับแล้วก็ซุปแมนนะครับแต่ซุปนี่น่าจะปวดในแค่แรกๆอะตอนหลังปุ๊บทางโอเมนน่าจะดึงอยู่นะครับ ในเกมนี้ไม่ใช่อะไรอะผมขอแค่ ไม่โดนคลิปของทางกิจที่บอกว่า เล่นแอนเนตแบกเทนเม็ดส้ม
Prepare to engage.
<laughs> ขอแค่ไม่เจอคลิปนั้นก็พอนะครับ <laughs> อันนี้อันตรายอันนี้อันตราย อ้าวและนาคอสพิมพ์มาว่า เอฟ ซี กิจ ลิงโหดมากครับ แปลว่าเกมตะกี้นี่กิจแพ้มาแน่ๆเลย แล้วนี่ยอนไปทำอะไรเขานั่นเลนล่างน่ะยอน ขึ้นมาผิดเลนเปล่า เวรกรรมเดินผิดเลน
Enemies missing.
และคลิปเข้าป้อมบนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเคลียร์เลยแล้วกัน เพราะว่าเหลือเอาไว้ก็ไม่ทันอยู่ดีครับป้อมมายิงแป๊บเดียวก็คลิปตายหมดแล้ว ย้อนมาไม่ทันหรอก ต้องขอบคุณสักหน่อยครับ <laughs> ตอนนี้ยอนกับซุปก็ด่ากันสนุกสนานเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ช่วยบัตเตอร์ไฟฟาร์มนิดนึงครับ โอเมนี่ตัวได้เบียบหน่อยนี่เขามาเวทป่านะ โอ้แล้วข้างบนครับได้ป้อมอย่างนั้นเลย โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ไฮยาเตะ มาลึกไปหรือเปล่าครับ skill สอง flicker ไปดันกันมาตรงนี้ครับโอ้โหหลุดนิดเดียวครับ ไม่ถึงครับ เกือบไปแล้วครับไฮยาเตะอันนี้เป็นท่าหากินเลยเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยที่ผมเล่นเทรนมานะครับ ถ้าหากเจอตัวที่มันเสกเกาะได้อย่างเช่นมาลอดนะครับ ก็จะมีการหยิบ เอ ซี คิว มาเล่นบ้าง แต่ว่าพอขึ้น rank สูงเนี่ยเราไม่ค่อยเจอตัวที่มันเสกเกาะเราจะเจอตัวพวกนี้อย่างเวเลส นาคอสอะไรประมาณนี้นะครับไฮยาเตะ มันก็เลยได้ใช้ flicker บ่อยกว่า แต่ว่าถ้าอาจเจอตัวที่มันเสกเกาะเสกโล่เยอะๆก็อาจจะมาใช้ execute นะครับ แต่ว่าบัตเตอร์ไฟครับพยายามหาจังหวะในการเอามังกรได้ครับเยี่ยมเลยครับ ดันเข้าไปครับ ในช่วงต้นเกมตอนนี้เนี่ยเราทำไงก็ได้ครับให้แบบ ต่อไฮยาเตะให้ได้อะอย่างเดียวพอ นะครับต้องต่อไฮยาเตะอย่างเดียว ไม่งั้นเนี่ยมันจะเล่นลำบากเพราะว่าทีมเราแบบไม่มี damage เลยไม่มี damage ถึงตายเลย มีก็มีแค่บัตเตอร์ไฟถ้าบัตเตอร์ไฟไม่มาก็ สู้ไม่ได้นะครับ ยิ่งนาคอสไม่ต้องพูดถึงเลยไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะว่า damage ไม่ถึงครับนอกจากแบบเขาพลาดจริงอ่ะ และอิลูเมียครับกดดันหน้าป้อมแบบหนักหน่วงมาก มาแบบนี้เดินเช็คมังกรเลยครับ ถ่ายเลยครับตรงนี้ ผมอีกรอบครับตามด้วยตีครับเกือบแตกครับไฮยาเตะแต่ยังมี passive อยู่ครับน่าจะรอดอยู่ครับ อ่ารอดมาได้ครับแบบฉิวเฉียดครับ เดี๋ยวเดินกลับเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่านาคอสอาจจะเข้ามาแจมได้นะครับเพราะว่าเขาไวอยู่ เห็นไหมครับ แบบประมาทไม่ได้นะไป warp ในพุ่มนี่โดนแน่ๆนะครับ พวกนี้เนี่ยเขาจะไวต่อการฆ่านะครับพอเห็นเลือดน้อยๆเนี่ยเขามาแน่ครับ ห้ามประมาทเลย ตอนนี้สกอร์เป็น ศูนย์สาม นะครับเป็นเกมตามพอสมควรนะ ข้างล่างสามคนสี่คนครับ เดี๋ยวลงไปเติมเลย
Bring us to victory.
อืมแต่ไฟจบแล้วครับจบไวเกินไป จะเปิดเฮเตะก็ น่าจะมีคนเติมนะ เทียบเลยครับ
I shall not.
เดินโซนๆให้อย่างเดียวนะครับดูว่ามีใครขึ้นไปหรือเปล่าพอนะ ไปเคลียร์นิดนึงครับ เดี๋ยวเดินเติมขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็พยายามหาเรื่องต่อทางไฮยาเตะไว้เยอะๆนะครับ ดึงเวลาไว้ก่อน เพราะว่าถ้าหาก เราลดเลือดไฮยาเตะได้เนี่ย คนที่จะตีป้อมได้ก็มีแค่นาคอยครับ อ้าวแล้วเวเลสพลาดแล้วงี้ดันเข้าไปเลยครับ เอาแล้วยอนจะเดินถอยเลยแล้วเฮ้ยโอ้โห ทั้งแอนเดดโซนไว้ให้ทั้งเราดันเข้ามาให้ยังเดินถอยเพื่อนเอ้ย เราไปได้เลือดเหลือน้อยครับ โอ้โหไม่ถึงโอ้โห แตกเลยอันนี้พาสซีก็ไม่มีเรียบร้อยครับ
There is a
พอศูนย์เจ็ดแล้วกดดันนะ นี่ผ่านไปห้านาทีนะครับเงินตาม สามพันสี่ร้อย ห้านาทีเท่านั้น ดาร์ฟตัวนี้มีผลแบบจัดๆเลยนะ เวเลตะกี้ยืนแทง สามหนึ่งอ่ะ <laughs> รอของครับ อันนี้แหละรอของจริงจังเลย อ่าทีนี้มาทวนความรู้กันหน่อย ถ้าเกมตามสิ่งที่เราควรทำคืออะไรครับ นั่นก็คือ เลนกลางจะแตก เลนอื่นจะเละอะไรยังไงก็ได้ เลนกลางจะแตก และข้อสองตอด carry ทีมเขาให้ได้ ป้าไปครับ โอ้แต่ตอนนี้ผมจะแตกก่อนแล้วเนี่ย <laughs> และข้างล่างนั่นอะไรครับนั่นโอ้โหแพ็คบนสองล่างสองครับ และในที่สุดก็ใครแตกอยู่ได้ครับเวเล่ครับแต่คนแรกครับบัตเตอร์ไฟเป็นคนฆ่าได้ครับยอดเยี่ยมมากครับ damage ตอนนี้ขึ้นอยู่บัตเตอร์ไฟนะแล้วก็เรื่องของการต่อนะครับ ซึ่ง ulti ของผมเนี่ยจะต้องต่อทางไฮเตะให้ได้นะ แล้วก็แอนเน็ตก็ต้องขยันต่อต่อนะครับแอนเน็ตนี่รับมือกับไฮเตะได้ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าสามารถต่อได้นะครับแล้วก็รับมือกับอิลูเมียได้นะครับ ดักคุ้มนิดนึงครับ อ้าวเดินมาแบบนี้ถ่ายมาเลยครับ ตัดเข้าไปอีกรอบครับ ulti พี่ครับเพื่อนมาไม่ทันครับน่าเสียดายครับ นี่ตะกี้ถ้าหากมีคนมาต่อต่อนิดนึงนะผมว่าน่าจะได้นะทางอิลูเมียเนี่ย โอ้โหแล้วเวเลยครับต่างคนต่างดักนะยิ่งเกมตามยิ่งต้องดักบ่อยๆนะครับต้องดักเยอะๆนะ นี่ครับแอนเนตทำได้ดีครับ ไล่ต่อทางไฮยาเตะยับยับเลยนะ ต่อไม่ได้ไปลุยกลางต่อก็ได้ครับ แต่คลิปเนี้ยผมอยากได้เนี่ยคลิปกองเนี้ยเนี่ย จะเสี่ยงเกินอ่ะนี่ไงดีนะไม่ไปเอา เอาเจออิลูเมียอีกแล้วจับไปกับท่าหากินครับ ตามด้วย ulti ครับเรียบร้อยครับนี่ เวลาเล่นเทนเนี่ยก็อย่าลืมตีธรรมดาหลังจากที่ใช้ skill ด้วยนะครับไม่งั้น damage มันจะหายไปเยอะมากนะ มีนัวกันตรงกลางครับ โอ้ไม่ถึงนาคอยครับ skill สองหลบนิดนึงครับ เจอกับโอแมนครับโอ้โหแต่เลือดป้อมเหลือน้อยเหลือเกินครับรอล่อนิดนึงนะ โอแมนพุ่งเข้ามาครับ stun เข้าไปครับโอ้โหแล้วโดนขึงมาตรงนี้ครับ นี่คิดว่าเวเลสกลับแล้วเนี่ยถ้าหากเวเลสจะไม่กลับนี่น่าจะไม่ตายนะ ผมน่าจะยืนได้อยู่นะครับ ไอ้ที่เสี่ยงบวกตะกี้เนี่ยคืออยากได้ shutdown จากโอเมนเพราะว่าโอเมนเนี่ยมัน kill ไปเยอะมาก ถ้าเราเสี่ยงแล้วเราได้โอเมนเนี่ยเงินเราจะเด้งขึ้นเป็นพันเลย แต่เกมนี้เนี่ยผมเจอจุดอ่อนละจุดอ่อนอยู่ที่อิลูเมียครับในเกมนี้คือถ้าหากเราเจาะทางอิลูเมียได้เนี่ยโอกาสเราชนะสูงมากนะ แล้วก็ตอนนี้โอเมนยังไม่ออกตัดเลือดด้วยคือตอนนี้ทีมเขาอะ ถ้าหากโอเมนเล่นเงี้ยแปลว่าเขาอาจจะไม่ออกตัดเลือดเลย เพราะแค่ลำพังไฮยาเตะกับ เวเลสเนี่ย ขอแค่ให้ได้จ่าย damage เนี่ยเอาเทนลงนะ แม้ว่าจะไม่มีตัดเลือดก็ตาม เพราะตอนนี้เกมเขานำมากนำจนแบบว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วอะขอแค่เอาตัวเองให้อึดมากๆก็พอแล้วจะชนะ เพราะว่ายอนมันแพ้ตัวโถมไง แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียก็ได้ ถ้าหากมัน late game มากๆเนี่ย อันนี้เรามีเรามีโอกาสแล้ว แต่ว่าถ้าหาก เรายื้อไปถึง late game ไม่ได้ อันนี้ยังไงเราก็แพ้ ต่อให้เขามีตัดเลือดเราก็แพ้ เดี๋ยวต้องพยายามหาหาจังหวะครับ แล้วก็ ulti เคลียร์ creep เลยนะ ไม่ต้องงกนะ ยันให้อยู่นะครับ นี่นะเขาบอกว่าขออีกดาวนะพี่กิตนะไง อย่างที่ผมคาดไว้ครับว่า รอบตะกี้เนี่ย กิตแพ้มาแน่ๆ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ย ผมต้องเต็มที่หน่อย โอ้โห แล้วซุปไปโดนทางโอเมนขึง โหฮายาลามอีก ฮายานี่กดล้างสถานะแล้วลำเข้ามานะ ผม cancel ไม่ได้นะ เฮ้ย อันนี้โชคดี ฮายาโดนป้อมยิงตาย ไว้อยู่ครับไว้อยู่ครับ เพราะว่าตัวตีป้อมเขาไม่เหลือละ เหลือแค่โอเมน ตอนนี้ไอเน็ตเกิดครับ ยังยื้อไม่ได้ครับ แบบฉิวเฉียดมากฉิวเฉียดจริง โอ้ย เท่ากับว่าแต่แค่ทางเดียวนะ ตอนนี้เก้าทีห้าสิบวินะครับ เงินตามอยู่ที่ หกพันหกร้อย นะครับ เงินตามเยอะมาก น่าจะไหวนะ น่าจะไหวนะครับ ดวงยังมี นะ ดวงยังมีนะครับ เราเชื่อมั่นในดวงนะ ในเกมนี้ เชื่อมั่นในดวงนะครับ อยู่ที่ยอนแหละว่ายอนจะหาเงินยังไงนะ เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปข้างล่างเลยนะครับ หาเงินไปก่อนตอนนี้ ถ้าโรมไม่รวยนี่ก็ สู้เขาไม่ได้นะ โรมก็ต้องรวยเหมือนกันนะครับ
I shall not back down.
เดี๋ยวรีบขึ้นเชียวปลอสนะครับ รับมือได้หลายตัวเลย ดันเข้าไป เดี๋ยวดันเข้ามาตรงนี้ครับ โอ้มามันขบวนเลย ไม่ ยังได้อยู่ครับ ตอนนี้เนี่ยเราห้ามตายนะ ถ้าตายปุ๊บขัดตัวชนนะครับ เพราะซุปก็ชนไม่ได้นะ ซุปนี่โดนโอเมนล็อกจบเลยนะครับ ไม่ไหวครับ ไอ้นี้ถ้าผมยังใช้ล้างอยู่บอกเลยว่า แพ้แน่ๆ ขอสามเหลี่ยมแล้วกัน ถ้าได้สามเหลี่ยมปุ๊บ ผมจะแกร่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แล้วผมจะชนได้ง่าย ตอนนี้ขาดตัวชนครับ ถ้าหากผมยืนอยู่อะไรก็ง่ายครับ แต่ถ้าหากผมยืนไม่อยู่นี่บอกเลยว่า เน่าแน่ๆ หน้าคอนี่ผิวเหลือเกินครับ
Behind me!
เดี๋ยวต้องออกเป็น ฟอสเข็บขึ้นมานะครับเกมนี้ต้องการจังหวะนะ เอามา combo คู่กับแอนเนตนะครับจะทำให้อีกทีมเนี่ยเดินลำบากขึ้นนะครับ เดินเช็คคุ้มนิดนึงครับอุ้ยแล้วแอนเนตครับโดนทางโอเมนจับครับ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับตรงนี้ คอย save กิจนิดนึงครับ
An enemy has been defeated.
หัวระบาดครับเข้าแนวหลังเลยครับยอดเยี่ยมมากครับ แล้วไฮยาเตะล้ำเข้ามาตรงนี้ครับ
Ultimate.
ยังรอดครับโอเคครับไฟนี้ไฮยาเตะพลาดครับ
An ally has been defeated.
กลายเป็นว่า ตอนนี้เนี่ยไฮยาเตะจะไม่สามารถที่จะ ลำต่อได้นะครับ จนกว่าจะถึงช่วงสิบสี่นาทีนะครับ เพราะว่า Purify เนี่ย cooldown มันสองนาทีนะครับถ้าว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเวลาเต็มเลยเพราะว่าไฮยาเตะในตอนนี้เนี่ยระยะโจมตีมันสั้นครับ พอเขาไม่ใช้ flicker เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจะต้องลำอย่างเดียว แล้วทีเนี้ยแอนเดตมันต่อจากระยะไกลได้ครับถ้าต่อไฮยาเตะเรื่อยๆเนี่ยยังไงเขาก็สู้ไม่ได้ครับทุบใจเย็นครับตรงนั้น เล่นยากนะ นั่นไงแล้วก็ไปโดนขึงครับทุบนี่เจ็บไม่จำนะครับตรงนี้ และกิจนี่ต่อทายายับเลยนะนี่เขาเล่นต่อไม่ได้เลยนะครับ ตอนเนี้ย ทางกิจอะเล่นดีมากนะครับเขายืนเลนแข็ง ทำให้อีกฝั่งหนึ่งอะโดยต่อไม่ได้ และทีมเขาเนี่ย ตัวชนคือหนามากนะครับแล้วทีมเราเนี่ยมีอาโกนี่แล้วก็มีทารอนนะครับ บอกว่าเกมนี้เราจะยันอยู่ เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนครับ แล้วเวเลนเลือดเหลือน้อยครับ กดไถเข้าไปครับ อันตีตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ
Have defeated an enemy.
ตอนนี้นี่บอกเลยครับว่าทางโน้นเนี่ยถ้าหากไม่มีเวเลสเนี่ยปิดผมไม่ลงนะครับ แล้วยอมไปไหนเนี่ยช่วงเวลาหาเงินก็ไม่มาเอาเงิน แบบนี้มันจะเล่นยากนะผมว่า ตอนนี้ได้ฟอยเข็บแล้วนะครับจะทำให้สู้กับพวกโอเมนได้ง่ายขึ้นนะ ชนไปเลยนะครับแบบไม่ต้องกลัวนะ ถอยกลับมาหายอนนิดนึงครับ สามอีกรอบครับเรียบร้อยครับปิดทางโอเมนไปได้ครับ แล้วก็นาคอเลือดเหลือน้อยครับอืม เท่าที่ผมดูในตอนนี้นะนาคอสชอบเล่นแบบล่อๆนะ ง่ายๆคือเล่นแบบค่อนข้างที่จะแบบว่า แอ๊กแอ๊กนิดนึงนะครับ แต่ว่าเอาจริงในตอนนี้เนี่ยโอกาสแพ้ของผมนี่เหลือน้อยเต็มทีแล้วครับ อ้าวแล้วนาคอสพุ่งเข้ามาอย่างนี้ ไม่เหลือสิครับเฮ้ย นี่ไงห้าวเหลือเกินครับเลือดเหลือน้อยครับจะมาล้วงแอนเนตครับเจอแอนเนต ulti สวนเลยครับ แต่จังหวะนี้ค่อนข้างดีครับกด skill สองเข้าไปตามด้วย flicker ครับแล้วดันกลับออกมาครับแล้วก็เรียบร้อยครับไปทางอิลูเมียไปได้ครับ เป็นจังหวะสวนที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วเจอไฮยาเตะอยู่ด้านบนครับ ฮายาเตะเรามาตรงนี้ครับโอ้โหแล้วมี Purify ครับ ต้องถอยแล้วครับ
Enemy onslaught.
หลังๆที่ผมเห็นทางฮายาเตะนี้พยายามที่จะกด Purify นะครับกับพวกตัวไม่สำคัญอย่างซูเปอร์แมนนะครับ ซึ่งถ้าหากเขาเก็บไว้ใช้กับยอนเนี่ยผมว่าน่าจะมีประโยชน์กว่านะ กลายว่าพอมาใช้ค่าแท้ปุ๊บเนี่ยผมว่าในช่วง late เนี่ยทางฮายาเตะจะเล่นยากนะ ตอนนี้เนี่ยผมว่าทางทีมผมน่าจะโอกาสแพ้นี่ต่ำมากแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ formation ครับ เพราะว่าตอนนี้เราอึดพอแล้ว เราอึดพอที่จะยืนค้ำข้างหน้านะครับแล้วก็ให้แอนเนตเนี่ย คอยโซนกับทางยอนให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวล้วงเขามีแค่ทางนาคอสคนเดียว ถ้าหากผมสามารถเดินเปิดและเห็นนาคอสได้เนี่ยคือทีมก็เล่นง่ายขึ้นเยอะมากแล้วนะครับ พยายามหานาคอสตลอดครับว่านาคอสอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ต้องระวังตรง Dark Slayer ไว้ด้วยนะครับ ยืนยืนตรงกลางไว้นะครับแนวหลังไม่น่าเป็นห่วงละ เพราะยืนก็ได้ดีอยู่ครับแล้วบัตเตอร์ไฟอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีครับแล้วเดินเติมขึ้นไปเลยครับ มันตีเข้ามาตรงนี้ครับ โอเคครับได้ทางอิลูเมียไปครับ อิลูเมียนี่เรียกว่ายังไงดีเขา เดินไม่ค่อยระวังเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตะเกียพออิลูเมีย ulti ไปแล้วเนี่ยทางบัสก็เข้าไป ดักพุ่มเลยนะครับแล้วก็ได้ผลครับสามารถปิดทางอิลูเมียไปได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะเอา Dark ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าทางนู้นมีนาคอนนะครับแล้วก็ทางซูแมนเนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้โอเมนนะครับ ดันเวเลสมาตรงนี้ครับ บัตเตอร์ไฟพุ่งเข้าใส่นาคอนครับโอ้โหนาคอนเกือบแตกครับ นัวต่อนิดนึงครับเผื่อได้นาคอนครับ น่าจะไม่ได้ครับโอ้โหแล้วเวเลยครับฟาดมาทีสองพันเลยครับ อีกนิดเราก็จะได้สร้อยเขียวแล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราไม่ต้องกลัว skill ต่อจากเวเลส อิลูเมียแล้วก็ไฮยาเตะนะครับ โอเมมาอยู่ตรงกลางครับ ยังเอาไม่ได้นะ ตู้ห้าห้าด้านนอกนี่เราจะกันทางเออยอนลำบากนะครับต้องไปหา position เล่นที่มันดีอยู่นี้นะ แต่ตรงนี้เราโชคดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะต่อเขาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้เขาบาดเจ็บได้นะ โอ้โหแล้วโถมมาจากด้านข้างเต็มเลยครับ
An ally has been
ปั่นเข้าไปทีครับตรงนี้ ซุปไถ่ได้ดีครับ โอเคครับยังรอดออกมาได้ครับ โอ้ย ชิงจังหวะกันแบบสุดๆเลยครับ ตอนนี้ยังกันได้อยู่นะยังกันได้อยู่นะครับเพราะว่ายอนเกิดแล้ว เดี๋ยวเราไปดู Dark Slayer นะครับยังไงก็ต้องไปดูนะเผื่อมีจังหวะนะครับ เผื่อมีจังหวะมีโอกาสนะครับ
Victory draws near.
อิลูเมียนติเข้ามาครับโอ้โหต้องถอยแล้วครับอ้าวแล้วแฮเตปอยู่ข้างล่างครับ เขาเลือกที่จะเอา Dark ช้าไปหรือเปล่าครับในช็อตนี้ครับ แอนเดเจ็ดวิครับจะเกิดครับ ulti ใส่นาคอฟเลยครับตรงนี้ครับนาคอฟเลื่อนโลครับ วิ่งกลับมากันยอนครับตรงนี้แต่ยอนสวนทางเวเลได้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ช่วงเวลาที่ดีเลยครับตอนนี้ครับ เดินไล่ทางอิลูเมียเลยครับบอกเลยครับว่าได้ solo kill แน่นอนครับ เจอฟอยเก็บเข้าไปครับบอกเลยว่าเมคาตายไม่รอดแน่ๆครับ แต่ก็เรียบร้อยครับเป็นทางอิลูเมียไปได้ครับแล้วให้เตะเลือดเลยน้อยครับ ulti flicker เข้าไปครับมันก็เรียบร้อยครับ ตามด้วยโอเมนครับ เรียบร้อยครับตายทั้งหมดห้าคนครับ พลิกเกมกลับมาอย่างสวยงามครับ
Has been defeated.
เกมนี้ต้องบอกเลยครับว่าต้องชื่นชมแอนเนตหรือกิจเบสบัตยูทูบเบอร์คนดังของเรามากๆเลยนะครับ เพราะว่าต่อเลือดตัวสำคัญครับจนไม่สามารถที่จะ fight ที่อย่างต่อเนื่องนะครับ ง่ายๆคือในส่วนของโอเมนี่ก็ต้องแบบ ต้องมานั่งออกทอยนะครับเพื่อที่จะรับ damage ของไทแอนเนตให้ได้นะครับไม่งั้นนี่โดนต่อยับๆนะครับแล้วก็ พอโดนต่อเนี่ยก็กลายว่าทางยอนเนี่ยสามารถเก็บงานได้นะครับแล้วก็ไม่งั้นก็โดน ulti ของเราปิดงานนะครับ และก็รวมถึงบัตเตอร์ไฟด้วยนะครับที่หาจังหวะในการเล่นได้อย่างฉลาดมากนะครับ ช่วงจังหวะเล็กๆน้อยๆก็ไม่ค่อยพลาดเลยนะครับแม้ว่าจะโดนกดอย่างหนักก็ตามนะครับ ก็ทำ damage ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รับ damage ไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสเอาเรื่องเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมใน rank คอน สี่สิบแปด ดาวไป สี่สิบเก้า ดาวด้วยนะครับ ต้องอดทนแล้วก็ต้องแบบโอ้ใจเย็นมากๆเลยครับในเกมนี้ครับ อ่ะโอเคในช่วงนี้นะครับอาจจะมีการลงคลิปเทนซ้ำอีกสักเกมสองเกมนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมได้ไต่ rank Glorious อยู่นะครับก็เล่นเทนบ่อยพอสมควรนะครับแล้วก็มีตัวอื่นเนี่ยก็ได้ทำเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะมีทยอยสลับกันมาลงนะครับ ก็จะมีทางแอทิด ทางซิป ทางเพนนะครับสามตัวนี้นะครับก็จะมีทยอยลงสลับกับคลิปเทนละกันนะครับก็โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยละกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจบนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.